พี่
บอกพอ
เอ็มดูที
โอเคครับสิ
มาก เราชอบ เมื่อกี้ตลก
ธรรมชาติสุด
ตอนนี้อยาก
อย่าพยายามเอาร้องมาทำอะไรอย่างนี้สิ หน้าตาเขาได้ผมไม่ได้
Show me how fucking strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just be there, be there, be there. No one wants to be defeated. Show me how fucking strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just be there, be there, be there. No one wants to be defeated. Show me how fucking strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just be there, be there, be there. No one wants to be defeated. Show me how fucking strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just be there.
ผ่านไปนะครับฟีนิกซ์จาก V5T ครับ สุดยอดนะครับเอาละครับเรามาฟัง commentator กันนะครับ ขอเชิญคุณเอกครับ
สวัสดีพี่เอกครับ
ครับ สวัสดีครับน้องทีนะฮะ ก็วันโจทย์สัปดาห์นี้ถือว่าหินมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องเต้นนี่ผมอนุโลมให้ผมไม่พูดถึงแล้วกัน ปัญหาหลักก็คือของจีนี่ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ผมเห็นนะฮะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่คือยังร้องเพี้ยนนะฮะ ยัง เป๋ไปเป๋มาเหมือนไม่ค่อยถึงโน้ตทุกตัวซะทีเดียวทุกกัน แต่จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือการพัฒนาที่ควรจะพัฒนาขึ้นได้แล้วนะฮะจริงๆแล้ว3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ จุดนี้เป็นจุดหลักที่มันมากกว่าการร้องเพี้ยนแล้วล่ะ มันคือการพัฒนาตัวเองที่ควรจะต้องรู้จุดว่าพัฒนายังไงแล้วนะฮะ ครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญคุณติ๊กครับ
สวัสดีพี่ติ๊กครับ
สวัสดีครับน้องที
ยิ้มสู้ไว้อะดีนะ
คือ สำหรับผมเนี่ยผม ลองสมมุติว่าถ้าตัวผมขึ้นไปเต้นบนเวทีผมจะร้องเพลงได้แบบนี้ไหม ผมก็บอกตัวเองว่าผมทำไม่ได้แต่ว่าน้องทีทำได้นะฮะ คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ การที่คนเราอยู่บนเวทีแล้วแสดงท่าทางทั้งเต้นทั้งร้องไปด้วยแล้วทำได้ในระดับนี้นี่สำหรับผมนี่ถือว่าเก่งนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คือ ตรงจุดที่ผมนั่งฟังตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า ทีจะร้องเพลงเร็วกว่าจังหวะไปนิดหนึ่งนะนิดเดียวอันนี้ก็น่าจะปรับปรุงในเรื่องของการร้องให้มันตามจังหวะหรือเท่ากับจังหวะหรือว่าโทษเข้ากับจังหวะหรือว่าตามจังหวะสักนิดหนึ่งน่าจะฟังดีกว่านี้นะฮะส่วนตรงจุดอื่นนี่สำหรับผมนี่เรียกว่าทำได้ดีแล้วครับวันนี้สู้ต่อนะครับ
ขอบคุณครับ คุณครับเชิญครับพี่ปาครับ
สวัสดีฟังครับ
สวัสดีครับน้องที หลายทีเลยแบบนี้นะครับ ต้องน่าเห็นใจก่อนอย่างแรกนะครับเป็นคนแรกต้องออกมาคนแรกและเพลงของ Michael Jackson เนี่ยนะครับ King of Pop เนี่ยโดยเฉพาะเพลงเร็วเพลงนี้เลยเนี่ยร้องยากมากๆนะครับ เห็นได้ชัดว่ามีหลายที่ที่เพี้ยนนะครับเรื่องเต้นไม่เป็นไรก็จะปรับปรุงกันไปอย่างที่พี่เอกก็บอกนะครับเวลาร้องเพี้ยนเยอะๆเนี่ยนะครับเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำบ้างเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำจากไมเคิลแจ็คสันอาจจะเปลี่ยนเป็นไมเคลื่อน แจ็ค สันนะไม่นะครับพี่คิดว่าไม่ต่อไปก็อนาคตจะยืนยาวแน่ๆขอเสียงปรบมือให้น้องทีวี5ด้วยครับ
โอ้ยไม่ get ไม่ get
ขอบคุณครับ V5 ครับน้องทีครับ
น้องทีวี5
TV5 คุณครูมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมคอมเมนต์
เอาจากที่พี่เอกฝากมา คือครูได้คุยกันนิดนึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยน้อง พวกครูทุกท่านลงความเห็นว่าน้องทีดีขึ้น ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้เราก็จะเห็นว่าพี่เอกเปลี่ยนไป <laughs> มันเป็นอันนี้เป็นเพลงแรก เขาอาจจะยังแบบโหคือเขากะมาซัดเต็มที่เลยเท่าที่คุยกันเขาบอกอันนี้เราก็เป็นข้อมูลตรงนะคือ มันก็ยังเพี้ยนอยู่จริงๆแหละ
ครับ
แต่ถามว่าดีขึ้นไหมคือมันดีขึ้นจังหวะมันไม่ได้คล่อมมากนิดหน่อย ใช่ไหมคะแล้วก็เพราะมันมีเรื่องเต้นเรื่องอะไรเข้ามาก็เราก็ถือว่าทำได้ดีแต่ก็ต้อง
ใช่
เพลงมาก่อนอีกแล้ว เพลงในหัวเรามันมีความกังวลอย่างอื่นจริงแต่ก็ ต้องความสำคัญที่สุดคือเสียงละอะไรเงี้ยซึ่งเราเชื่อว่าทำได้ เนาะ ก็พี่เอกบอกว่าขำๆน่ะจะได้ปรับปรุงตัว
อ๋อทีไม่ได้ซีเรียสครับทีถือเป็
<laughs>
นข้อที่ต้องปรับปรุงจริงๆก็จริงๆทีก็คิดอยู่ว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตทุกครั้งที่จะคิดว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุง เนี่ยอย่างครั้งเนี่ย
อืม
เป็นคนแรกรู้เลยว่า สมาธิ ต้องมาก่อน ครับ
ครับ
เราต้องรู้ตัวต้องเตรียมพร้อมต้องบิวมาก่อนแล้ว
ครับ
ยอมรับว่า เป็นครั้งแรกที่เป็นคนแรกแล้วไม่ได้เตรียมไม่ทันเตรียมใจไม่ทันรู้ตัวอีกทีอยู่บนเวทีแล้ว
อืม
ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยคนแรกมันจริงๆความรู้สึกจริงเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้ก็ต้องระวังทีหลัง
ครับ
แล้วก็เรื่องซ้อมเนี่ยยังอ่อนซ้อมจริงๆยอมรับครับเรายังพะวงเรื่องเนื้อเพลงมากมันก็เลยออกมา ไม่เต็มที่
ครับ
ครับ
แก๊ปอะครับ
ผมเท่าที่ดูเรื่องจังหวะดีกว่าตอนซ้อมนะเพราะตอนซ้อมมันมีควิดแบบน่ากลัว แต่นี้นี่ดีขึ้นนะ มีแบบว่า ฟังแล้วแบบไม่ควิดจนขนลุกอ่ะ แล้วก็โน้ตมันมีตอนที่เราเวลาเราเหมือนเรากระแทก เพื่อจะไปฮิตโน้ตอะแต่มันดันไม่ถึงลองใช้วิธีที่พี่กบบอก สไลด์ทุกคำเป็นประโยคเป็นประโยคเนี่ย มันจะช่วยได้เพราะว่าถ้าไปกระแทกปุ๊บบางทีมันไม่ถึงไง
ถึงให้ได้ยินก็จะไม่ถึงเพราะมันไปไม่ไหว อันนี้ก็สไลด์มากขึ้นแล้ว
ใช่สไลด์มาก
นี่ขณะ ข้อที่ต้องแก้มากคือมันอาจจะเพราะสมาธิไม่อยู่หรือเปล่ากับเนื้อกับตัวปกติก็ไม่ใช่คนเพี้ยน
ใช่
ส่วนใหญ่จะกระเจิญอ่ะ
มีข้อนี้แหละที่ว่าเพี้ยนเนี่ยที่คิดว่า ตอนเช็คคีย์อ่ะ ที่ไม่ได้คิดว่าลืมไปว่ามันเป็นอาทิตย์ต้องเต้น แต่ตอนร้องเฉยๆอะร้องได้ แต่ว่าถ้าเต้นไปด้วยเนี่ยไม่ไหว ต่อไปนี้ก็คือจะรู้เลยว่าถ้าจะเต้นด้วยเนี่ยไม่ต้องเอาคีย์ที่เราร้องได้ดีที่สุดก็ได้
แต่จริงๆพี่ว่าคีย์เนี้ยถูกแล้วนะถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่ออก เหมือนของซันนี่อ่ะ
มันจะจม
เรา play safe แล้วมันจม
ไอตอนบีเลย
แต่บางทีมันอาจจะทุกอย่างอาจจะออกมาโดยรวมจะดีกว่านี้ก็ได้มั้งครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะว่าอันนี้แบบพอ ร้องไปด้วยแล้วมันยาก
ใช่มันจะมีว่าถ้าคีย์ต่ำกว่านี้สบายแล้วเต้นสบาย
จะเต้นสบาย
แต่ feel ไม่ออก เดี๋ยวไว้ลองดูก็ได้
คนฟังจะนิ่งนะ